เป็นห้องคู่จะอยู่ฝั่งทิศใต้นะครับ ถ้าเกิดเป็นห้องคี่จะอยู่ฝั่งทิศเหนือนะครับสำหรับผู้ที่มาใหม่นะครับมาใหม่ยังไม่ได้เช็คชื่อนะครับให้แจ้งคุณครู
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง ใคร ไอ้กัน
ที่ปรึกษาด้วยนะครับ
สิ่งที่ไม่ใช่เขาเอาไว้ให้กับครูประจำชั้นเหรอ
Yeah.
โอ้
ไปวอล์กเลยเพื่อน
เรากำลังเออเออ เรากำลังจะมา
ขยิบตาขยิบตา เป็นแล้ว
ขยิบตาไม่เป็น
ทำไมมึงขยิบตาไม่เป็น
กูวิ่งตามไม่เป็นโว้ย กูมีแต่
ลองขยิบตาข้างเดียว เดี๋ยวเซียนเขาจะทำให้ดูค่ะ
เย้ มึงเห็นช่อนั้นป่ะเกินชิ้นโหลดต่ำจัดอะ
กูทำอย่างนี้ได้ด้วยกูทำอย่างนี้
เมื่อพบเยอะมากกูไม่มีพร้อมเลยอะ
หนาวมาก เอ้าสวยไง
กูกูเตรียมตัวไม่พร้อมอะ โต๊ะ นั่งไหนเบบีเบบีนั่งไหน ตรงนี้ไหม
นั่งไหน
ตรงนี้
มึงจะนั่งกับใคร
กูนั่งได้หมดเหรอ
โอ้โหบ่ออย่างเย็นไอ้สัตว์
นั่งกับใครอ่ะ
บ่ออย่างเย็น
อยากนั่งกับฟางอ่ะ
กูได้มึงดีไหมนี่
นั่งเอง ขอลืมแล้วกัน
ลิ้นตัดผมเหรอ ลิ้นตัดผมเหรอ ตรงนี้เหรอ ไม่มีสองที่
มึงเซฮายดิ นี่เดี๋ยวใส่ว่าถ่ายรูปถ่ายรูป มึงเซฮายดิลิน
อุ้ยสวย กีสวยมาก
เซฮายหน่อยค่ะ
หนาวมาก It's so cold.
อินเทียนเหินเหลิงมากเลยค่ะทุกคน
I became for forgiveness, you became for my help. Hope your song, yeah, we still young. There's so much you haven't done. Getting now, it's not a plan. What you have to do with this song.
มือกล้องสั่นชิบหาย
อ่ะแลบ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 
ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อย แค่นึกภาพตอนนั้น
ยอมให้ใครคนเข้ามา
ไม่ดูเลยนะ
ที่มองว่า
เนี่ยเสียดาย
พี่กิมร้องร้องร้อง
ตอนนี้เราลงรถแล้วนะคะ อันนั้นคือรถเรา
อันนี้ก็ว่าเหมือนกันอันนี้ก็วอล์กเหมือนกันเหรอ
ใช่ Say hi นะคะ everyone มึงต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้ เงินช้องมันเป็นข้างเลือกกัน
กล้องเต็มเลย
เราต้องมาเช็คอินนะคะทุกคนรวมก่อน
ปอแปงไม่ไปถ่ายรูปกับแม่กวาง
เรากำลังจะไปเป็นไหนนะ เรากำลังจะไปขึ้นรถรางนะคะ ซึ่งกว่าจะได้ไปกูงงมาก มาถึงห้องแรกๆจะได้ไปห้องท้ายๆงง
ไปค่ะเดินเพื่อนไปแล้ว
เฮ้ยเสียลุกแรปเปอร์ว่ะ
โอ้ย ประชากร ชาติไหนเนาะ
วาสนาได้ขึ้นรถ
ชาติไหนเอ่ย
ทำไมเราไม่มีวาสนาขับรถไปเอง
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
อะไรคันนี้ออกเร็วจังขอซิ่งซิ่ง
เออ
แล้วก็ลงไปบ้านนะ อุสมานอุสมาน โอ้ไม่ลงไป
โอ้
เฮ้ยแบบอุสมานเลย
โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย
ว้าวเพื่อนมึงอ่ะ
คือจังหวะ
วัดเพื่อนมึงแม่ ไม่ปูไม่ยืนดาวทำอะไรตรงนั้น พี่ไอ้ฟามิงโก อันดำๆอ่ะเพื่อนมึงอ่ะชิ
ดำดำแม่ กูว่าเตียว
เอ้าแค่นี้
เขาแบบตีวนรถ
ตรงเนี้ย
เมื่อกี้เราเกือบไม่ได้ไป
ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม
เจอหรือยังเห็นไหมตัวดำๆ
เจอยังคะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ควาย ควาย หมีควายเป็นสัตว์คุ้มครอง หมีควายกับหมีธรรมดาต่างกันยังไงวะ ก็หมีควายกับหมีธรรมดานั่นแหละชื่อที่ต่าง
มันมันหาเหตุให้กันหรือเปล่า
ลมลื่น
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปในสวนนกค่ะทุกคน อันนี้เป็นสวนนก
ยายายา
ยังยังยัง
ปิดด้วยเด้อ
ญาตินกยุงจิก
ไป
มันกลัวมึงขายกิม
ทำไมวะ
ไม่ได้กันออกกันคนออก
มึงมากินหัวมึง เอาออกได้ไหมอ่ะ ของฝาก
ถ่ายรูปสวยมากเราต้องถ่ายรูปสวยมาก อู้แรก
ลิงหรือชะนี ไม่รู้อะ
ทำใหม่ดิทำท่าใหม่หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วกามค้าง
แล้วเราก็ยืนถูกที่มาก สิงโตโดนบัง
นี่ปกติตามมา จะพาไปเจอตัวตาบอด ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงเติร์ดขอถ่ายก่อนโอเค
อู้นี่
ที่ส่งอาหาร ยืนรออาหาร
แต่กูว่ามันน่าจะเชื่องแล้วอะ แต่กูว่ามันน่าจะเชื่องอ่ะ มันแบบโอ้ย
ผู้ไหนวะ
ถ้ากระโตนน้ำให้ด้วยจะเป็นบุญตามาก
ตามโรงเรียนไหน
โรงเรียนเด็กอนุบาลหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเรากำลังรอขึ้นรถอยู่
ใช่เราไปจ้ะมึงเราไม่ต้องรีบหรอกเราไปท้าย
เฮ้ยรีบ
รีบทำไม
รอนะคะแล้วคนคือเยอะ
โอ้ นักผจญภัย เราเจอนักผจญภัย
มึงน้ำลึกมากตอนเด็กๆกูกลมๆตกลงไปด้วย
ส่วนนั้นไม่มีใครเล่นจริง
ด้วยเรามีห่วงคมๆนะครับจะโยนมาทีละห่วงให้โบรับเหมือนเดิมแต่ว่าต้องเอา ที่ผมฝึกเรียกนะครับทิ้งลงน้ำไปแล้วดูที่ห่วงให้ดีครับจะต้อง ที่ผมฝึกเรียกนะครับดูที่จะรอดหรือจะร่วง
เพราะว่าพี่มสองทำอะไร เราก็เลยจะมาเล่นสไลเดอร์กัน คือแบบ เราจะเข้าไปในนี้ทุกคน เนี่ยไปได้ไหมเนี่ย
เราลงไปด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้ โอ้
ที่สวนน้ำข้างบนกันนะครับผม
ของว่างเป็นขนมปังนะคะทุกคน
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครจะเล่นสวนน้ำ หรือใครจะไปสกายวอล์กเลือกไว้เลยนะครับ
ตอนโดนแดดลงสักหน่อยค่อยไป ตอนนี้เราก็มาถึงสวนน้ำแล้วครับทุกคน สวน สวนน้ำสวนสัตว์ขอนแก่น
นี่ก็คือเราไม่ได้เล่นไง
ทุกคนต้องถอด
หายตีนเลย หายตีนตีนไว้บนหน้า
อุ้ย อยากวิวสวยมาก โอ้ อยากเล่น
แต่ว่าอากาศขนาดนี้
ชอบไหมเบบี
หายหนาวมันไม่หนาวหรอกกูหนาวไง
มันไม่หนาวหรอก
จ้าไม่ได้สายใหญ่กัน
วิวนะคะทุกคน
ว้ายมาดูบังแต่เอาใหม่เอาลงใหม่ โอ้ย
บอกการถ่ายรูปสุดๆเราใส่ชุดนักเรียนอยู่เขาไม่เก็บหรอ ด่าเลย
มึงมานั่งทำเหี้ยอะไร ตอนสมัยเด็กก็เป็นอย่างนี้หมด เซวินแล้วพี่เขายิ้มเพราะว่า เอ็นดูเออตลก มาบอกคิดถึงกูนี่คิดถึงในนาโนงง น่ะบ่นไปลงบล็อกแล้วเนี่ยไปตัดออกแล้ว
เออจริง เออ ว้าว อะไรไม่ได้ฟินไปกว่าการเดินดูสัตว์และ วิดป๊อปคอร์นก้นถุง เนี่ยเพื่อนสองคน มากันทั้งห้องนะแต่ว่า
ก็แยกกันมาอยู่แค่นี้ทำไมวะ
แต่ว่าแต่ว่าเหมือนมากันแค่สองคน
จริง โจถ่ายไปเยอะมากไม่เคยส่งมาอะไรให้ให้ฉันเลย กูอะไรอีก เพราะมันแบบเหยียบเข้าไปแล้วมันดึงอ่ะ มันบุบลงไปแหม หัวสีดำ ดอกไม้ไปไปไปหาไม่แต่ว่าถ้าเป็นสกาย
มึงยิ้ม มึงกูกลัว โอเค อย่าวิ่งอย่าวิ่งนะ
กลับก็คือรู้นะ
กูไม่อยากกลับไปเดินแบบนั้นแล้ว
แต่มึงจะเดินต่อไปเลย
แล้วแม่ก็ไปหาครูปาแปงไหม
เออ เห็นไหม
คิว This is นกกระจอกเทศ
คิวยิ้ม โอ้โห คิวยิ้มกว้าง
Giraffe แล้วก็ Zebra
คิวเดินมา
แล้วก็เมื่อกี้ข้างบนก็คือสกายวอล์กที่เราเพิ่งเดินไป
คิวมีความสุขขนาดนั้นเลย
เหมือนตามันบอดข้างหนึ่งเลยอะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ตูดไก่ อ้าว ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน
ร่วมโบตัน แตกหมดละ
พวกมึงมานี่ พวกมึงไม่ได้ทำคอนเทนต์ไปกันต่อกับพวกกูเลย
งำงำ
พวกมึงพลาดได้ไงเนี่ย
สถานีต่อไปกลับบ้าน
ไปกันต่อ
เอ๊ รถเรามาจอดรอแล้วปะเนี่ย ใช่
รถนะ ไปไปหามึงไป
ของเราคันที่สิบ อ้า นี่ทำไม อันนี้สตางค์ให้เป็นของขวัญวันเกิด ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมา ยี่สิบ วันแล้วก็ตาม เอาวันนี้วันที่ ยี่สิบสองไง วันที่สองก็ ยี่สิบ พอดี ถึงเวลากลับมาแล้วค่ะทุกคน รู้สึกยังไงคะ enjoy ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว enjoy ไหมคะวันนี้
Enjoy สุดๆเลยค่ะ ถ้าไม่โดนเด็กด่าจะ enjoy กว่านี้นะ
Enjoy ไหม
ลองเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของเขาที่ เคยเล่นบอกเขาว่าเพื่อกอดกันแต่ว่าฉัน
ว้าว สิ่งนี้ก็คือ กำลังเดินทางกลับนะคะทุกคนตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว ถึงโรงเรียนแล้วกลับบ้านกัน
โอเค ใกล้ถึงแล้ว
สนิทขนาดไหนมีเบอร์โอ้ย ขอบคุณนะคะ เออมึงโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบพีเอนะคะ
ยังไม่ได้บอกว่าทุกคนชอบเลยอ่ะ
ไปไปเฝ้าเฝ้า see you คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ไม่ให้ปิดหรอ
ปิดอ้าวปิดปิดปิดใครเอาปิดก็ปิดไปเออปิดไป